เป็นจะเขินเลยไม่ต้องมาเปิดฉากครับรอบโมเมนต์ั้งหนึ่งเลยปะมโมเมนต์เหรอหมายถึงในงานวันนี้เราต้องพูดถึงงานก่อนนะเอาเอาเอารงานวันนี้ก็่อนการงานวันนั้นก็มุมเมมมันเจ๋งขึ้นยังไงก็ก็จริงๆวางวางแผนมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้บอกใครแต่ว่ารู้กับรู้กันภายในอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็แล้วก็เป็นช่วงจังหวะไปต่างประเทศพี่สาวก็ ก็ไปมั่นที่ที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็แฟนผมก็ไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ดีก็ได้วางแผนว่าเออที่เนี่ยแหละเป็นเป็นโมเมนตท์ที่ที่เรารู้สึกว่าจังหวะหลายๆอย่างมันลงตัวครับแินนมาใไมครับนนี้คิ่เซไพขึ้นมาเออไม่ได้คิดว่าจะทํายังไงอะไรขนาดนั้นครับ <S <S แค่แค่คิดในใจว่าทํายังไงก็ได้ให้มันเป็นโมเมนต์ที่มีแค่2คน 2> อ,อ,อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเคยเห็นคนขอแต่งงานกันแบบต่างประเทศแล้วทุกคนร่วมกันตบมือผมไม่ต่างเป็นอย่างนั้น<อ>ผมเขินผมก็เลยคิดวา่าเอาโมเมนต์ที่คือเราใส่ไว้ในกระเป๋ามาเป็นเกือบอาทิตย์เลยครับแล้วก็ดูซิว่าตรงไหนจะเป็นจังหวะที่ดีจังหวะที่ดีแล้ววันมันก็หมดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าตรงนี้แหละโอเคแล้วก็ก็ตามรูปนั้นเลยเคเร<า>มรูสุกว่มันตื่นเต้นแค่ไหนมันก็ไม่ตื่นเต้นแต่มันก็มีความซึ้งมากกว่าที่คิดไว้นะครับแล้วก็ ตอนแรกไม่ได,ไได้ไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งพอแบบได้คุยกับทางบ้านของเขาบ้านของเราและเห็นรอยยิ้มที่ทุกคนแฮปปี้กับเราสองคนเนี่ยก็เลยเริ่มแบบเออเริ่มซึ้งเริ่มแบบจริงจริงจร,งจรงตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่วือหวามากขนาดนั้นเพราะว่าโดยโดยโดย,โดยธรรมชาติผมก็แบบอยากให้มันธรรมชาติที่สุด ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายไม่คิดไว้ในใจแล้วว่าไม่ได้ไม่ได้อยากได้ภาพไม่ได้อยากได้อะไรเลยอยากได้แบบเมม o r ีแค่คน2คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โมเมนต์นั้นหรอก็คือถ้าเรื่องรายละเอียดพูดอะไรทํายังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบเก็บไว้แค่แค่สคนแต่แค่แค่มันแค่เล่าให้ฟังแล้วกันว่าว่าอยู่บนเรืออยู่บนเรือเราพายออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เอาวะตรงตรงนี้แหละใช่ถากับฟังก็ คนก็เยอะตรงนี้แหละแล้วก็เลยก็เลยให้มันปล่อยไปตามธรรมชาติเป็นโมเมนต์ที่ที่ดีมากครับแล้วีเอนตอนที่เราพูดขึ้นมาหรือยกแหวนขึ้นมาตอนนั้นเขาเป็นยังไงเขาถามว่าคืออะไรเพราะว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้อยากใส่กล่องกลัวเขาจะรู้อะไรอย่างเงี้ยเราใส่เป็นแบบเหมือนถุงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเปิดออกมาอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าจริงๆแล้วแบบแบบหลอกเขามาให้เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นบน ระหว่างก่อนที่มันเกิดขึ้นมันมีกังวลไหม,มว่าเขาจะจับได้การทางคิดว่าเขาจับไม่ได้เพราะว่าเราก็คอยถามเช็คอยู่ทุกวันว่า <laughs> ใจหนึ่งก็รู้คิดเขารู้หรือเปล่ามีใครแอบบอกหรือเปล่าหรือเขาจับอะไรเราได้หรือเปล่าก็พยายามเช็คเช็คแต่ก็ได้ข้อสรุปว่าเขาไม่รู้แน่นอนวันนั้นอ่ะยังก็มีนิดหน่อยเราหรือเขาผมว่าทั้งทั้งสองคนแหละแต่ว่ามัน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 ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็ พอเรากลับมาก็คือผมบินต่อไปอยู่ภูเก็ต5้าวันแล้วก็เนี่ยแล้วก็มางานนี้เลยแล้วก็แบบก็เลยยังยังไม่ได้มีเวลาพอเสร็จมันมากเท่าไหร่ครับก็เว่าอยู่ในกระปเระปเ๋าันอน่นอะไรนะครับผมาิดนึงอะไม่กลัวหายหรอไอ้หายไม่เท่าไหร่ครับแต่เวลาเราสแกนขึ้นเครื่องกลัวจะโดนมากเลยเพราะว่า <S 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 เราใส่ในกระเป๋าเราแล้วก็เอาละ แล้วก็ไปแล้วเสื้อดูเสื้อว่าเอ๊ะมันเสื้อไปกับแหวนเสื้อเดี๋ยวกลัวแหวนจะหายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีตื่นเต้นโมเมนต์ตื่นเต้นอยู่นิดหน่อยไปทุกที่ที่ไปเลยก็ก็ประมาณนั้นครับแต่จริงๆผมไปหลายประเทศแล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ผมบินเอาไปให้แล้วก็พออยู่ที่นู่นแล้วเราก็ไปอีกหลายหลายที่แต่โมเมนต์ที่อยู่กับเขาแค่สองคนจริงๆอ่ะมันคือมันคือท้ายของทริปอะไรทั้งหมดมันมีจุดไหนู้สึกว่าสุดพร้อมและอยากให้ทุกที่มเวลา ก็รู้สึกว่าด้วยหลายๆอย่างเราก็แบบคบกันมาหลายปีมากๆแล้วแล้วก็แล้วก็ด้วยด้วยวัยด้วยงานด้วยหลายๆอย่างที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องรอจังหวะที่มันพร้อมกว่านี้ด้วยงานด้วยการแบบสร้างเนื้อสร้างตัวการแบบว่าดูแลครอบครัวของเราให้อยู่ที่ได้เรื่องปัจจัยต่างๆเราก็อยากให้มั่นใจว่ามันโอเคแล้วมันเซ็ตแล้วเราถึงมองไปถึง ครอบครัวของของเราในอนาคตเราก็อยากให้ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยทุกคนเซ็ตหมดแล้วแล้วก็เป็นเป็นเราแล้วเป็นของเราแล้วอนาคตมันก็เลยใช้เวลานานกว่าที่ที่คิดนิดนึงครับจริงๆต้อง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 คุยอยู่แล้วครับเราคงแบบเราก็จะมีการการพูดคุยกันคที่ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ก็ก็คุยกันแล้วก็แล้วก็ก็กค,กกคือ แฟนเขาบอกว่าอยากได้ให้เป็นเซอร์ไพรส์มากครับเขาก็อยากให้ก็เลยพยายามจะแบบเก็บเป็นความลับหาจังหวะเข้าไปคุยตอนที่เขาแบบไปทํางานต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออก็แต่คุณคุณเไมคุณพ่อคุณแม่เขาก็เขาก็ไม่เขาถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเขาก็แบบลูกสาวคนโตของบ้านด้วยคนแรกด้วยก็ ก็ดีใจที่เขาแบบตื่นเต้นไปกับเราแล้วก็แบบยินดีกับเราตอนนี้วางแผนน่ยว่าเมื่อไรจัดงานอะไรดีงจริงพี่สาวแต่งปลายปีก็เลยคิดว่าน่าจะหลังจากนั้นแต่ตอนนี้ก็ก็มันเพิ่งกลับมาเลยจริงๆแล้วก็ก็เลยแบบยังยังยังเริ่มดูหลายๆอย่างรายละเอียดต่างๆนานาแล้วว่าจะแบบประมาณไหนที่ไหนยังไงกี่คนนู่นนี่นั่นก็เริ่ม เริ่มคิดกันเล่นในรานอประเทศไท<า>ยรประเทศไทยครับประเทศไทยเททยีเยกรยียมเข้าคอจะบ่าวมีด้วยอะครับคอสจะบ,บ่าวต้องทำอะไรบ้างไม่มีครับคิดว่าคงคงไม่ขนาดนั้นครับคือถ้าเราจัดงานเราเรารู้สึกว่าด้วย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 ก,วาการที่เรารู้จักกับคนเยอะๆเราก็คงจะต้องมีงานที่แบบคนเยอะงานหนึ่งแล้วก็อยากได้งานที่แบบแบบแบบธรรมชาติแบบ กันเองไม่ต้องอะไรมากมายมันคือโมเมนต์ที่เราจะแชร์กับครอบครัวกับเพื่อนที่เราสนิทกับคนที่แบบดูแลเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะได้ความสําหรับผมความรู้สึกมันสําคัญกว่าแบบมันจะออกมายังไงในสายตาของคนอื่นมากกว่าคิดอยู่ครับ,ค,รบคิดอยู่แต่ย<ต>ังไม่รู้ยังไม่รู้รายละเอียดว่าแบบเมื่อไหรอะไร,ะไรยังไงแต่ก็พยายามยังไม่ใช่ในปีนี้แน่นอนครับปีหน้า น่าจะต้องเป็นปีหน้าอยากคือผมก็ไม่อยากทิ้งไม่นานเหมือนกันครับเพื่อนๆก็ต้องไปยินดีบ้างมามเต้ยด้วยครับผมเขาก็ยินดีแต่ผมก็กแอบแบบแอบแอบแบบว่าเกรงใจเขาเขาก็เกรงใจผมด้วยพอเขาเข้ามายินดีเขาก็แบบเออแล้วก็ก,ก,ก็มีข่าวที่ออกไปว่าเต้ยเขา้ามายินดีแล้วผมก็เข้าใจเขาเพราะว่าเขาบอกเต้ยไม่เป็นไรมันเป็นมันเป็นเรื่องของแบบ เรื่องของข่าวคือเขากลัวว่าแบบเหมือนเขามาแสดงความเย็นดีแล้วมันจะทําให้แบบคนไปให้ความสําคัญกับประเด็นนี้มากกว่าซึ่งเราเป็นเพื่อนกันเราเข้าใจตรงนี้กันเราก็ไม่อยากที่จะต่อยอดข่าวตรงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบมันควรจะเป็นโมเมนต์ของของของน็อคของความรักของคนสองคนที่กว่าจะขอมันไม่ไม่ไม่ควรจะแบบดึงคนนู้นคนนี้เข้ามาเพื่อแบบมาแบบไม่รู้นะในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่ามัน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 ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยพี่เจนนี่เข้าใจเลย เขาไม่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 อามาอะไรกับอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับใช่ครับเเป็นควสาารดีๆเนาะดด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าแล้วก็เราทำกิจการการงานอะไรของเราเหมือนเดิมเนาะใช่ใช่ครับก็ทําธุรกิจทํากิจการทําองค์กรทําอะไรของเราเหมือนเดิมครับแล้วองค์การบันเทิงก็ก็ก็รู้สึกว่าก็ยังยังหาจังหวะที่ดีในการแสดงอยู่แต่ว่าเราก็ทําออกรายการออกอะไรก็คือยังอยู่ในวงการบันเทิงเพียงแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้เล่นละครกจตั้งใจาอทนากต่อพี่อจริงๆผมก็พอถ้าเราแต่งงานเราก็สาแล้ว,<ม>แ,ลวแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเห็นพี่ชายเรามีลูกเล็กๆแล้วเราแบบอยากมีมากอยากมีมากแล้วก็ไม่อยากจะจะเป็นผู้ปกครองที่แบบเหมือนเราทําค่ายกับเด็กอะ่ะแล้วเราเห็นผู้ปกครองเขาอยู่กับเด็กเขาแบบลูกๆเขาอะ่ะเราก็ไม่อยากจะอายุมากจนเกินไปอะไรเงี้ยเราก็อยากก็ถ้าพูดตรงๆก็คืออยากอยากมีเร็ว มาที่คุณพ่อด้ไหมก็โฮปโซโฮปโซโฮปโซอยากอยากถ้อยากมีครอบครัวอยากมีตัวเล็กๆอยากชีวิตอยากไปในทางนั้นอยู่กันก็แฟนไม่น่าไหวครับไม่ว่าไม่รู้เลยครับให้มันเป็นแบบให้เป็นไปตามใช่ต้องต้องถามทางทางทางแฟนด้วยว่าแล้วทางเราอะถ้าเป็นผมหมอผมว่าสองคนกำลังดี ใช่จริงหนึ่งใช่หนึ่งจริงหนึ่งแล้วก็ไม่สองก็สี่ไปเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปบอแล้วครับก็หวังว่าหวังว่าครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ